วันนี้จะพามาชิมหอยส้นตีนไม่ใช่ส้นตีนนะไม่ได้ชะตีน วันนี้จะพามากินหอยชะตีนนะคะ กับน้ำจิ้มทั้ง 4 อย่างว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน มาชิมอันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมาลองกันเลยสองคน กินซีฟู้ดกันนะแล้วก็ให้คะแนนเลยนะ เต็ม 10เท่าไหร่
หล่น
ให้ 10เลย
ให้ 10เลย
ก็ยังไงน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือ the best สำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่แล้ว
วาซาบิใส่ไปวาซาบิเหรอ
นี่ไง
ซีฟู้ดให้ 10ไปเลย
อร่อยมากวาซาบิใส่แต่ว่า
อร่อย
มันเป็นวาซาบิลองดูนะ อร่อย ก็วาซาบิอ่ะ
ก็จะได้ feel อีกแบบนึงนะได้ feel แบบว่าวาซาบิ
วาซาบิก็คือวาซาบิให้เท่าไหร่เต็ม 10
ให้ 7นะ
ไหนก็ 6อ่ะ มันไม่เปิงเท่าไหร่เนาะ จิ้มซีฟู้ดเท่าไหร่
อ้าว
ซอสมะเขือเทศ
ไม่อยากจะคิดเลยอันเนี้ย
อร่อยอยู่แล้วก็ซอสมะเขือเทศอ่ะ
ไม่รู้มันจะเข้ากับหอยปะ
ก็ดีกว่าวาซาบิป่ะ
เหรอ อืม
ดีกว่าไหม
อืม
ให้ประมาณ 8เนาะ
อร่อยนะ
เอาให้เท่าไหร่
อืม
8
ให้ 7
น้ำจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วกดหรือว่าเนี่ยจะเข้าให้ 7.5
ให้ 8 อร่อย สรุปคือซีฟู้ดดีสุด แต่ว่าน้ำจิ้มอื่นประเทศอื่นก็ค่อยว่ากันเนาะ
ซีฟู้ดเลิศ